น่าจะมีอีกชุดใหญ่ๆ ภายในวันสองวันนี้ ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ย ขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอะ ก็คือคนชาวบ้านแถวนั้นก็คืออพยพเนาะ อย่าเพิ่งห่วงบ้าน ห่วงตัวเองก่อน
ฮือฮาทั้งโซเชียล หมอปลายทำนายแรงจนโดนฟ้อง งานนี้ไม่เล่นแล้วนะ ก็หลังจากที่หมอปลายได้ออกมาทำนายว่า 1-2 วันนี้จะมีการปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะ ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ก็ทำให้คนแห่แชร์ข้อมูลนี้ทำให้เกิดการตื่นตระหนกเลยค่ะทำให้ทนายรณรงค์แล้วก็ทนายเกิดผลนะคะ เข้าไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด ด้วยข้อหาให้ข้อมูลเท็จจนทำให้ประชาชนตื่นตกใจ ตามประมวลกฎหมายอาญา 384 แล้วก็เตรียมดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะ ส่วนหมอปลายก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างเครียด เราไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นอะเราได้แค่เห็นใจ แต่เราไม่รู้เลยว่าพวกเขาอะกลัวขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน พี่ๆน้องๆล่ะคะ คิดว่าเห็นจริงหรือว่าแค่สร้างกระแส